นี่เป็นอีกรายการหนึ่งที่ งานจราจรของเรานะครับ ที่ได้ตั้งด่านนะครับ แล้วก็ได้มีผลการปฏิบัตินะครับ สามารถจับกุมยาเสพติดได้คาด่านอีกแล้วนะฮะ ตอนนี้จับผู้ต้องหาได้พร้อมยาบ้า 41 เม็ดนะครับ ที่มาที่ไป เดี๋ยวจะให้ท่านสวัสดิจรได้ นำเรียนให้ พี่น้องได้ทราบนะครับ
ครับสวัสดีครับผมพันตำรวจโทชยันเหตุการณ์พิทูลสารวัตรจราจรสน.เราจึงรับนโยบายมาแล้วก็มีการกวดขันนะครับเวลาตั้งด่านเนี่ยไม่ใช่เราจะไปมุ่งจับ การกระทำความผิดของกฎจราจรหรือพรบจราจรอย่างเดียว นะครับในด้านของอาชญากรรมเราก็ไปช่วยงานป้องกันอาชญากรรมด้านของการปราบปรามยาเสพติดนะครับในการตั้งด่านเราก็มีการตรวจค้น ครับคนต้องสงสัยหรือรถต้องสงสัย เพื่อให้ผลในด้านการปฏิบัติอย่างที่เห็นวันนี้นะครับก็เป็นอีก ผลงานหนึ่งที่ของงานจราจรที่มีการตั้งด่านแล้วก็กวดขัน นะครับตรวจค้นจับกุม ยาเสพติด นะครับอย่างรายนี้นะครับ
เคสนี้นะครับ ตำรวจจราจรนะครับตั้งด่านอยู่บริเวณ ถนนสุขสวัสดิ์ขาเข้านะครับ บริเวณปั๊ม เชลนะครับทางผู้ต้องหาเนี่ยครับขี่มาในช่องทางที่ 4 ในลักษณะของการรถซิ่งหมวกกันน็อกไม่ใส่นะครับแล้วก็กระจกไม่มีนะครับเป็นรถแต่งเมื่อเห็นเจ้าที่ตำรวจ ออกมาเพื่อจะเรียกตรวจนะครับก็ขับหนีเข้าไปยังในซอยสุขสวัสดิ์ 16 พอดีมีเจ้าที่ของผมเนี่ยยืนอยู่ปากซอยสุขสวัสดิ์ 16 น้องก็เร่งเครื่องนะครับ เกือบชนเจ้าที่ตำรวจ
ก็ ในช่วงจังหวะที่เขาหลบด่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวนับ เป็นคนที่รับทราบว่าให้สกัดจับหนีด่าน แล้วก็หนีมาทางเราพอดี
ครับ
ใช่ไหม
จังหวัด
เริ่มเลย รู้ยังไงว่าเขาหนีด่านมา
ก็ผมยืนอยู่บริเวณ
ผมจาก N4 มา
ปากซอยสุขสวัสดิ์ 16 พอดีแล้วได้ยินว่าหลบเข้าซอยหลบเข้าซอยก็เลยวิ่งมาตัดบีบให้ช่องซอยเนี่ยให้มันแคบลง พอ เด็กคนนี้ขับมาปั๊บ ผมก็พยายามเบี่ยงตัวหลบแต่ หลบ ไม่พ้นกันดีก็เลยมีการกระแทกเล็กน้อย ก็ผมก็ ล้มลงตัวเขาก็ล้มลงแล้วก็ ปั้มจับกันไว้ก่อน
ผลตรวจเลือดที่โรงพยาบาลรู้ว่าลูกติดยา
ไม่รู้ครับเพราะว่าเขาหายจากบ้านไปตั้งนาน
เอาเหรอ
นานๆครับ
ไอ้หนูเองหายจากบ้านไปนานแล้วเหรอ หนีพ่อแม่ไปเหรอ
อยู่กับตอนแรกอยู่กับผมเพราะว่าผมเลิกกับแม่เขา
แล้วตอนหลัง
เขาก็ อยู่ๆก็หายไปเลย
พี่ชื่ออะไรเนี่ย
ผมชื่อดอกรักบัวคำครับ
ดอกรักบัวคำมีลูกกับกี่คน
เดียวนะครับ
ซื้อมาเท่าไหร่
ตัวเล็กมันตัว ละ170อะครับ
ตัวเล็กตัวเล็กคือตัวส้มตัวใหญ่เท่าไหร่ตัวใหญ่ตัวไหนชี้ดิ อันนี้ตัวใหญ่เท่าไหร่
500
อันนี้500แค่นี้500อันนี้ทั้งหมดเม็ดละ170เป็นเงินเท่าไหร่
ไม่รู้
เองเอาตังค์มาจากไหน
ครับ
เอาตังค์มาจากไหน
ผมก็ขายด้วยครับ
เองก็ขายด้วย
ขายแต่ขายไม่เยอะดูเยอะกว่า
ดูเยอะกว่า
ครับ
ของจริงนะ
จริงครับ
จับจริงใช่ไหม จับจริงมีของจริง นะพ่อฟังนะ คือตำรวจเนี่ยทำงานก็ลำบากนะกว่าจะจับได้ยังขับรถชน ในดาบเขาด้วยเนี่ย ถามเขาที่เนี่ยชนในดาบเขา เอ็งชนยังไง ในดาบเขาไปปิดให้แคบชนล้มทั้งคนทั้งรถทั้งตำรวจ ชาวบ้านก็ไปปั้มกันเนี่ยเจ็บหน้าอกอยู่เนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะ ผม ที่เชิญพ่อเนี่ยมันเป็นสิทธิตามกฎหมายที่เด็กเขาต้องได้รับว่าเวลาถูกจับเนี่ยต้องแจ้งให้ผู้ปกครองรู้นะฮะก็เลยเชิญคุณพ่อมานะครับแล้วก็ได้มาฟังกันจากปากเนี่ยว่าตำรวจทำของแท้เราไม่ได้ไปยัดเยียดอะไรหรอก นะ แล้วครั้งนี้นะก็ รับผิดนะ